สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน และก็สวัสดีผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในคลิปนี้ในช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็คำเตือนก็ได้ขึ้นให้แล้วนะครับ ได้ย้ำกันอีกทีว่านะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หรืออาจจะใช้ประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละบุคคลนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทนะครับ การพนันสิ่งผิดกฎหมายการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ก็ สูตรทุกสูตรนะครับ การวิเคราะห์ทุกอย่างมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับ ในการรับชมรับฟังและนำไปเปรียบเทียบหรือใช้วิเคราะห์อีกทีนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการนำเอา สูตรนะครับเลขดับนะครับ ที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับ ไม่มีถ้าไม่มีการปรับสูตรหรือไม่มีสูตรใหม่นะครับ ผมก็จะไม่ได้ย้อนหลังไปทำให้ดูอีกครั้งนะครับ เพราะมันเป็นการเสียเวลาเนาะเพราะได้ทำให้ไว้ไว้ให้แล้วนะครับ เป็นในส่วนของนะครับเลขดับนะครับ ดับส่วนของบนนะครับ ก็คือดับ เฉพาะหลักหน่วยกับหลักสิบ นะครับ มันจะมีดับขาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ดับขาดหน่วยกับสิบนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดับสิบหน่วย ดับขาดสองตัวบนนะครับหรือที่เรียกว่าเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ นี่แล้วก็ดับหลักหน่วยนะครับ ซึ่งหลักหน่วย ชุดปักหลักเนี่ยเนี่ยผมได้ทำไว้แล้วนะครับใช่ไหมครับผมได้ทำลงให้แล้วนะครับมันมีเจ็ดห้าหนึ่งสองแปดอ่าถ้าจำไม่ผิดเจ็ดห้าหนึ่งสองแปดตอนนี้มันชนอยู่ที่ อ่า เจ็ด เจ็ดสองหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะชนอยู่ที่เจ็ดสองหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาเลขดับลงแล้วเดี๋ยวจะไปเทียบให้ดูกันเผื่อมี ตรงใจใครหรือว่าใครชอบตัวเลขชุดไหนนะครับ ก็นำไปวิเคราะห์พิจารณากันได้อีกทีนึงนะครับผมไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเชื่อหรือ ไปแบบบีบคั้นว่าต้องเชื่อผมนะไม่ใช่นะครับผมเอามาสูตรมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับพอสูตรมันเดินไปตัวไหนคำนวณได้ตัวไหนผมก็จำเป็นต้องลงตัวนั้นนะครับผมจะไปเขียน ผลการคำนวณ นอกจากที่มันคำนวณได้ไม่ได้นะครับเพราะบางทีมันไม่ได้ออกตามที่เราชอบนะครับสังเกตเลยนะครับไม่ชอบตัวไหนมันจะไปตัวนั้นเลยนะครับไม่จำเป็นต้องออกตามที่เราชอบก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องชอบตามที่ผมวิเคราะห์นะครับ มาดูผลการวิเคราะห์กันของงวดที่นี่ออกหกแปดนะครับเจอเลยนะครับ นี่ นี่นะครับคือกระดาษแผ่นเก่ากระดาษแผ่นเดิมนะครับไม่มีการแก้ไขไม่มีการลบนะครับก็มันจะเป็นแบบนี้แหละเป็นลายๆหน่อยมันจะไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะครับ งวดที่แล้วนะครับผมให้ สูตรนี้นะครับ เดินมานะครับ สาไอสี่สิบงวดผ่านไปนะครับผมต้องขอตบมือให้สูตรนี้เลยนะครับ สี่สิบงวด ไม่เคยหลุดนะครับสำหรับ ดับหลักหน่วยสูตรแรกนะครับดับหลักหน่วยมีอยู่สี่สูตรนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกสูตรนะครับอาจจะเลือก ไปใช้ในการประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อนะครับลอตเตอรี่นะครับ สูตรไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกสูตรนะครับแต่สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดับหน่วยบนสูตรที่หนึ่งนะครับ สี่สิบงวดติดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ก็เข้านะครับ งวดที่สิบเจ็ดนี่เป็นงวดที่สี่สิบเอ็ดนะครับสูตรที่สองนะครับ ดับสามนะครับสูตรที่สองเนี่ยดับสาม อยู่นะครับสูตรที่สามก็ดับสามอยู่นะครับมี เสียชีวิตเป็นหนึ่งสูตรนะครับ เลขสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ ตายนะครับสูตรที่สี่ไม่มานะครับ ก็ดับอยู่สามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งอ่า unlimited สูตรแล้วนะครับ unlimited สูตรแล้ว สูตรที่หนึ่งนี่ตั้งแต่ปีหกห้าเลยนะครับเอ้ยตั้งแต่ปีหกสามเลยนะ นี่ครับ หนึ่งมิถุนาหกสามนะครับปีหกสี่ก็ผ่านไปเรียบร้อยยังไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวอ่ามาทะลุถึงปีหกห้าแล้วปีหกห้านี่จะเป็นงวดแรกนะครับดับหก สูตรที่หนึ่งจะอยู่หรือจะไปอันนี้ก็ต้องรอติดตามรับชมนะครับจะเลือกสูตรไหนก็ได้นะครับนี่ เอ้ยไม่ใช่ดับหกงวดที่แล้วนี่งวดนี้จะเลือกสูตรไหนก็ได้ดูสถิติย้อนหลังประกอบการพิจารณานะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับของงวดวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ดับแปดครับ จะอยู่หรือจะไปนะครับนะครับสูตรที่สองครับได้ดับหนึ่ง ครับ สูตรที่สามดับหก สูตรที่สี่นะครับที่หลุดงวดเมื่อกี้นะครับได้ดับสาม หกสามแปดไอ้หก แปดหนึ่งหกสามนะครับดับหลักหน่วยงวดนี้ได้แปดหนึ่งหกสามนะครับแปดหนึ่งหกสามดูตัวไหนจะอยู่ ตัวไหนจะไปนะครับ แปดหนึ่งหกสามนี่เพิ่มความขลัง นะครับ <laughs> เพิ่มความขลังครับ มีลายอะไรไม่รู้เต็มเลยนะครับเป็นอักขระเออนะครับ เลือกกันนะครับ เดินดีปีหกสามอันนี้ก็เดินดีนะครับตั้งแต่ทำมาก็ยังไม่เคยหลุดเลย ก็อันนี้ก็ของปีไหนนะเดี๋ยวผมดูก่อน ปีหกสามเหมือนกันนะเออหลุดงวดหนึ่งปีหกสามนะครับอันนี้ก็นี่สูตรที่สองเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับปีหกสาม หนึ่งมีนาหกสามกันหลุดแค่งวดเดียวนะครับนี่ หลุดปีที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าต่อนะครับเดินต่อ แล้วก็สูตรนี้นะครับสูตรที่สามเนี่ย นะ สูตรที่สามตั้งแต่ปีหกสองเลยนะ เนี่ยละนี่ครับ ปีหกสอง แล้วก็เข้ามาปึ๊บยาวมานะครับ สามสี่ สามสิบห้ามาหลุดตอน งวดเดียวมาหลุดงวดที่สามสิบห้านะครับแล้วก็เข้าต่อตลอดนะครับเห็นไหมครับงวดนี้ก็ได้ดับหกนะครับ มีสูตรนี้นะครับที่หลุดไป สูตรนี้ก็เดินต่อมาจนถึง เดินต่อตั้งแต่ผมใช้ในปีหกสี่นะครับใช้ปีหกสี่นะครับก็หลุดเป็นหนึ่งงวดหลุดสิ้นปีพอดีนะครับ หลุดสิ้นปีพอดีเป็นหยุดหลุดที่งวดที่ยี่สิบหก นะครับ ใช้มาตั้งแต่นู่นแหละธันวาปีหกสาม หลุด นะครับเดินต่อได้ยี่สิบห้างวด ก็งวดที่ยี่สิบหกหลุดนะครับ ก็นับหนึ่งใหม่นะครับสำหรับตัวนี้จะเข้าหรือจะอยู่อ่า แล้วก็มาดูทีนี้ครับนี่น่าสนใจสุดๆแล้วนะครับตั้งแต่ที่ผมทำมานะครับมันกี่งวดแล้วมันตั้งแต่ปีหกสอง นะครับสูตรนี้นะครับที่ผมเรียกว่าดับ อ่าดับสองตัวบนนะนะครับอมตะเลยนะครับเนี่ย นะครับสูตรนี้ นี่ ปึ๊บ งวดที่แล้วได้ดับเจ็ดผมยังหวั่นๆอยู่เลยใช่ไหมเพราะว่า กลัวเจ็ดมันจะมาแต่เขาดับอยู่นะครับเห็นไหมสูตรเห็นไหมนะครับนี่แหละสูตรมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คำนวณได้อะไรผมก็จะใส่ตามนั้นเลยนะครับดับอยู่นะครับ ยังเป็นอมตะต่อเนื่องนะครับแล้วก็สูตรนี้ครับ นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เดินดีมาตั้งแต่ปีหกสอง สองสูตรนี้ผมใช้ตีคู่กันมาตลอดนะครับใช้ตีคู่กันมาตลอดก็คือเพิ่งหลุดแค่งวดเดียวผมเลยให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับงวดนี้ก็งวดที่แล้วก็อยู่ดับศูนย์ สิบหน่วยเห็นไหมครับศูนย์ไปร้อยนะครับเจ็ดไม่มีเลย นะครับนี่ดับสิบหน่วย สูตรนี้ครับงวดนี้นะครับ งวดนี้ได้ดับเจ็ดครับ งวดนี้ได้ดับเจ็ด นี่สิบหน่วย สูตรอมตะดับอมตะได้เจ็ดนะครับสูตรนี้ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ดับสาม ได้ดับสามนะครับถ้าสรุปสองอันเนี้ยสามกับเจ็ดคาดว่าน่าจะไม่มาในหลักหน่วยกับหลักสิบนะครับในหลักหน่วยกับหลักสิบ นะ ก็คือคัดทิ้งนะครับประมาณนั้นนะครับส่วนถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะอันนี้มันยาวก็ดักเอาก็ได้ถ้าใครชอบเจ็ดก็อย่าไปซีเรียสนะครับเลขดับแค่ตัวเดียวเองนะครับคุณก็ พิจารณาเอาของตัวเองไปเลยนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องเชื่อเลขดับก็ได้แต่มันเป็นอมตะมันปีหกสองยังไม่เคยหลุดเลยสูตรนี้นะครับเนี่ยดับสิบหน่วยอันนี้ก็ดับสิบหน่วยหลุดแค่งวดเดียวปีหกสองเหมือนกันดับสามตอนนี้ดับสามชนอยู่นะครับก็เป็นค่อนข้างที่แบบสามสิบหน่วยก็เพิ่มน้ำหนักไป สิบ ไอหลักหน่วยสาม มาดูในเลขเด่นที่ผมได้ทำ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยมันเด่นตัวไหนนะครับมันเด่นตัวไหนเนาะ ถ้าสมมุตินะครับถ้าถ้าเทียบจากเลขไหล ถ้าเทียบจากเลขไหลบนใช่ไหมเนี่ยชุดนี้เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าห้า หก เจ็ดไหลบนนี่เห็นไหมครับนี่ผมทำสถิติให้นะครับ ห้า หก เจ็ดถ้าเจ็ดไม่มาถ้าเข้าตามนี้ก็ตัดเลยก็จะเหลือแค่ห้ากับหก สองตัวบน นะครับก็ห้ากับหกเอาไปไล่เลขแต้มได้ง่ายๆนะครับ เอาไปไล่เลขแต้มก็เขียนห้าศูนย์ถึงห้าเก้า หกศูนย์ถึงหกเก้านะครับแล้วเอานำเลขแต้มมาตัดนะครับนำเลขแต้มมาตัดแบบนี้ครับ ห้าศูนย์ยาวๆไปถึงห้าเก้านะครับแล้วก็หกศูนย์ยาวๆไปถึงหกเก้านะครับเป็นเลขไปกลับนะครับนำเลขแต้มมาตัดแล้วสมมุติเลขแต้มหนึ่ง สอง สามเงี้ยเราก็เอามาตัดนะครับอันไหนบวกกันได้ลงท้ายด้วยหนึ่ง สอง สามประมาณนี้แล้วก็มาตัดออกนะครับเป็นไปกลับนะครับมันไม่ไม่ใช่ปักหลักนะครับมันเป็นพื้นที่กว้างๆแต่มันจะทำให้เราแคบลงพิจารณาได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับมาดูในส่วนของ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเนาะ <coughs> เห็นละ อ่ามันมีหลักหน่วย สูตรใหม่กับสูตรเก่านะครับ พูดอีกพูดแล้วพูดอีกนะครับอย่าเพิ่งรำคาญนะครับ อ่าอ่า นะ หลักหน่วยห้าเจ็ดสองแปดนะครับถ้าเทียบกับสูตรใหม่นะครับ ตอนนี้เจ็ดแปดสอง ยังอยู่ในชุดนี้ นะครับยังอยู่ในชุดนี้ อ่าถ้าดูเลขดับนะ นี่ เลขดับมีตัวไหนบ้างหลักหน่วย แปดหนึ่ง หกสาม แปดหนึ่งนี่ก็หนึ่งมาอยู่ตัวนี้ถ้าสมมติมันมันมาสูตรนี้สูตรแรกเห็นไหมครับนี่ก็สูตรหลักหน่วยนะ นี่เห็นไหม มันไม่ชนกันวันนี้งวดที่แล้วมันชนแปดตัวเดียวมาแปดเฉยนะครับนี่งวดนี้มันต้องมีตัวไหนหนึ่งตัวตัวอันไหนหนึ่งอันไหนไปหรือไปสองตัวเออถ้าไปสองตัวมีห้าตัวเดียวนะครับมีห้ากับสามนะครับแต่สามนี่ติดเลขดับไปสอง สองสูตรเลยเลขดับที่เดินดีด้วยแหละนะครับเห็นไหมครับห้าไอ้สาม นี่ก็สามนะครับ สามชนกันตั้งที่สูตรคำนวณมาคนละแบบนะครับก็ไม่รู้นะครับเผื่อมาถ้าใครชอบก็โบ๊ะมันไปนะครับ นะ อันนี้มาวิเคราะห์น้ำหนักให้ฟังกันนะครับ มันเหลือสามกับห้าที่ไม่มีในสองสูตรนี้อ่าถ้าสองสูตรนี้ไม่เข้าคือสามกับห้าหลักหน่วย นี่ นี่ ถ้าสองสูตรนี้ไม่เข้า มีแค่สามกับห้าที่จะมาหลักหน่วยรูดนะครับง่ายๆรูดเนี่ยครับสามกับห้าหลักหน่วย แคบกว่าเดิมอีกนะครับยิ่งได้เลขแต้มมายิ่งตรงๆเลยนะครับเข้าตรงๆเลยแต่ตอนนี้นะครับเจ็ด แปด สองใช่ไหมครับที่ชนกันอ่าที่ชนกันกับตัวนี้ นะครับ นี่ ถ้าสูตรเดินดีนะครับที่ชนกันก็คือ เจ็ด สอง แปดเห็นไหมครับ เจ็ด สอง แปดเห็นไหมตอนนี้ถ้าเทียบนะถ้าเทียบดูนะ อ่า <coughs> มันไม่มีใช่ไหมครับ นี่ เจ็ด เจ็ดมาดับตัวนี้ที่เป็นดับอมตะนะครับก็จะเหลือแต่สองกับแปดนะครับเหลือแค่สองกับแปดเดี๋ยวนะ นี่ ใบเดิมนะครับ ก็เหลือแค่สองกับแปดนะครับถ้าเจ็ดไม่มานะครับ มันก็จะเหลือถ้าพูดถึงนะครับ ห้าอีกตัวนะครับตอนนี้สองกับแปดเด่นแล้ว สองกับแปดมาแล้วตอนนี้นะครับ นี่ครับจะกลายเป็นตัวนี้แล้วตอนนี้นะครับ นี่จะกลายเป็นตัวนี้แล้ว นะครับ กลายเป็นตัวนี้แล้ว นะครับกลายเป็นชุดล่างแล้วนะครับชุดนี้จะไม่ใช่แล้ว นะครับแต่ถ้าใครยังปักใจชุดนี้อยู่ก็อยู่ที่ชุดนี้ที่จริงมันมีก็ทั้งหมดก็ห้า เจ็ด สอง แปดนะครับแต่ผมก็จะนำมาตัดกับเลขดับที่เดินจริงเดินดีนะครับถ้าเลขดับไม่อยู่ ก็เข้าในนี้นะครับแต่ถ้าเลขดับอยู่ก็เข้าในนี้ ดับไม่อยู่เข้านี้ เข้านี่เข้าเจ็ดกับห้า เนี่ยถ้าดับไม่อยู่ก็เจ็ด เจ็ดกับห้า แต่มีโอกาสห้ามาเยอะนะครับถ้าดับไม่อยู่ก็คือห้า และก็สูตรไม่เข้าก็คือห้าที่แย่ที่สุดคือเข้าเลขห้าตัวเดียว หลักหน่วยนะครับแต่ที่ดี ดีที่สุดนะครับคือสองกับแปด นี่ มีแค่สองกับแปดครับ นำแต้มไปตัดได้เลย นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด ตอนนี้พุ่งแรงสำหรับสูตรผมนะครับแต่สูตรอื่นอันนี้ไม่รู้นะครับแต่สูตรอื่นถ้าใครชอบก็สูตรไหนก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็มาเค้าในส่วนของเลขดับที่เดินจริงนะครับนี่ มีทั้งหมดสี่อย่าง สี่ตัวนะครับก็โอเคนะครับแล้วแต่วิจารณญาณของใครของมันนะครับ โชคบุญวาสนานะครับอยู่ที่ของใครของมันไม่เท่ากันนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะนะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ